สวัสดีครับมาพบกันในช่อง YouTube เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับตัว อุปกรณ์ที่ สามารถวัดพลังงานการใช้พลังงานไฟฟ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็สามารถ ควบคุมสั่งปิดเปิด ผ่าน Wi-Fi ผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ตัวอุปกรณ์นั้นก็ จะมีหลากหลายนะครับ หลายอย่างแต่ว่า วันนี้เราจะมาแนะนำ2ตัวนี้นะครับคือ Sonoff นะครับ Sonoff รุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่น R2 นะครับ เป็นรุ่น ใหม่ เพราะว่ารุ่นที่เป็น รุ่นเดิมเนี่ยมันจะไม่มีคำว่า R2 ตัวนั้นมันจะวัด ค่าพลังงานการใช้พลังงานไฟฟ้าไม่ได้ ส่วนตัวนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็น Sonoff เหมือนกันแต่เป็นรุ่น S31 เดี๋ยวเราจะมาดูความแตกต่างของมันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวนี้ก่อนว่า หน้าตาลักษณะมันเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้สามารถควบคุมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าผ่านอินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi ได้นะครับสั่งปิดเปิด ตัวก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ว่า ในกล่องก็จะมีคู่มือ ต่างๆมาให้นะครับ คู่มือก็จะเป็นรายละเอียดอุปกรณ์นะครับ แล้วก็การต่อ ผังการต่อนะครับ การต่อสายต่างๆแล้วก็ขั้นตอนวิธีการต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านนะครับแล้วก็ การลงแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับเราสามารถสั่งงานผ่านมือถือได้ ด้านนี้ก็เป็นภาษาจีนนะครับ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษ ก็จะมีนะครับวิธีการต่อ แอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ การต่อสาย Input Output นะครับ เพื่อที่จะไปควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าได้นะครับ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษก็ ไม่ยากครับต่อ ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวอุปกรณ์ ก็ตัวนี้นะครับ Sonoff POWR2 นะครับที่ผมบอก ถ้ารุ่นที่ไม่มีคำว่า R2 เนี่ยมันจะวัดค่าพลังงานการใช้ไฟฟ้าไม่ได้ ต้องรุ่นที่เป็น R2 นะครับ ก็มี Wi-Fi 2.4 กิกนะครับ อย่างเดียว ถ้า Wi-Fi ที่บ้าน ของท่านใดเป็น 5 กิก มันจะต่อไม่ได้นะครับ ต้องต่อที่ 2.4 กิกนะครับ Input ก็เป็น AC นะครับ 100ถึง240 โวลต์ 15 แอมป์ไม่เกินนี้ Output นะครับ ก็เหมือนกัน 100ถึง240 โวลต์ กระแสไม่เกิน 15 แอมป์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะ สี่เหลี่ยมยาวๆ สวิตช์ตัวนี้เป็นปิดเปิดแมนนวลได้นะครับ เราสั่งปิดสั่งเปิดได้ ไฟตัวนี้เป็นสถานะ Wi-Fi ถ้าเกิดต่อ เรียบร้อย ผังการต่อนะครับก็มีจุดต่อก็คือ L นะครับฝั่ง Output นะครับ L ฝั่ง Input ส่วน N เนี่ยเป็น N ร่วมนะครับ N ร่วมทั้ง Input แล้วก็ Output ใช้ N ร่วม กาวก็เหมือนกันกาวร่วม ถ้าบ้านใครมี LN กาวก็ ต่อให้ครบ แต่ถ้าไม่มีกาวก็ต่อแค่ LN LN นะครับ เป็น Input และ Output การต่อเราก็แกะฝาออกมานะครับ แล้วก็เป็นจุดต่อ ลักษณะแบบนี้ก็คือต้องกด ลงไปแล้วก็เอาสายเข้าไปนะครับ แล้วก็ปล่อยมันก็จะล็อกสายไว้ การต่อก็ง่ายครับ LN เข้าไป อันนี้คือลักษณะตัวที่เป็น Sonoff R2 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมตัว ที่เป็น S31 นะครับ ว่ามันจะแตกต่างกันยังไง เหมือนกันพวกนี้ก็จะมี เอกสารนะครับ เป็นใบ วิธีการต่อเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ แอปพลิเคชันที่ใช้ แล้วก็ลักษณะ จุดต่างๆนะครับของตัวอุปกรณ์ มันก็จะมีไฟข้างบนนะครับ 2 ตัวนี้ก็จะบอกว่า เป็นไฟสถานะ Wi-Fi นะครับ แล้วก็สถานะ On Off แล้วด้านข้างจะมีแมนนวลนะครับ สั่งปิดเปิด On Off ได้ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ S31 จะต่างกับตัว Sonoff ที่เป็น R2 นะครับ ก็คือมันไม่ต้องต่อสายเข้าไป มันต่อกับ ปลั๊กไฟได้เลย คือถ้าท่านจะวัดค่าพลังงานไฟฟ้าว่า พัดลมหรือตู้เย็น กินไฟเท่าไหร่นะครับ กินกี่วัตต์กี่แอมป์นะครับ ก็เอาตัวนี้นะครับไปต่อที่ปลั๊กไฟ แล้วก็เอาปลั๊กทีวีตู้เย็น หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องการวัด ว่ามันใช้พลังงานไฟฟ้าเท่าไหร่ กี่วัตต์ กี่แอมป์นะครับ ก็มาเสียบตรงนี้ แล้วเราเปิดตัวแอปพลิเคชันนะครับ ที่มือถือเราก็จะเห็นค่าพลังงานที่มันใช้ แล้วก็สั่งปิดเปิดได้ ตั้งเวลาได้นะครับ อันนี้ก็ สะดวกนะครับตัวนี้ ใช้งานง่ายนะครับ เพราะว่ามันต่อพ่วงได้เลย สเปคมันนะครับ ก็จะเป็น อย่างที่บอก S31 แล้วก็ ไฟ AC นะครับ 90 ถึง 264 โวลต์ กระแสไม่เกิน 16 แอมป์นะครับ อันนี้สเปคเทียบกัน ก็ใกล้เคียงกันนะครับ สเปค เพียงแต่ว่าการต่อ มันก็จะต่างกัน แต่ตัวนี้ตัว Sonoff R2 จะราคาถูกกว่า แต่ตัวนี้จะราคาแพงกว่าหน่อยหนึ่ง แต่ว่าการใช้งานมันก็จะสะดวกกว่า เพราะเราเอาเสียบปลั๊ก พ่วงปลั๊กอะไรก็ได้ หรือต้องการวัดค่าพลังงานอะไรมันก็เสียบแล้ววัดได้เลย แต่ตัวนี้มันต้องมาต่อสายแบบนี้ก็จะ ยุ่งยากกว่า ตัวนี้มันอาจจะเหมาะกับตัวอุปกรณ์ที่ เป็นตัวเดี่ยวๆ ที่เราต้องการวัดแล้วก็ติดตั้งใช้งาน แยกต่างหาก เช่นเราจะ ต้องการวัดพลังงานหรือว่าสั่งปิดเปิดอะไรสักอย่างหนึ่งผ่าน Wi-Fi หรือผ่านอินเทอร์เน็ต เราก็ใช้ตัวนี้ ติดตั้ง Input แล้วก็ Output ออกไป แบบถาวร แต่ตัวเนี้ยมันสามารถ เคลื่อนย้ายได้ ไปวัดเสียบปลั๊กตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างนี้ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะสะดวกกว่า ก็อยู่ที่การใช้งานนะครับว่าจะเป็นยังไง ตรงนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งนะครับ แจ้งเตือน เพื่อมีคลิปใหม่ๆ แล้วก็จะ เด้งขึ้นมาให้รับชม